ใต้ท้องใบมันจะเป็นขน เอามือลูบดูจะนิ่ม
อ๋อ อ๋อ ใต้ท้องใบเป็นขน
ครับนี่ มีลูกอยู่
อ๋อ นี่ท่านอ๋อ ใช่ใช่ใช่นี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 ่
ใต้ท้องใบเขาจะเป็นขน
อ๋อพอลูกเป็นขน อ๋อ
แต่ถ้าเป็นขาวแตงกวาเขาจะไม่มีเนี่ย ทับทิมสยามมันอยู่นี่นี่
อ๋อ นี่ทับทิมสยาม
ยังยังไม่โตเนี่ยนี่นี่ก็ต้นหนึ่ง ต้น
อ๋อ เพิ่งเพิ่งมาปลูกไว้ใช่ไหมครับ
เนี่ยตอนนี้ก็เอาไปแล้วสองลูกกินไปแล้วสองลูก
ทับทิมสยาม
นี่นี่ยังลูก
อันนี้กี่ปีครับเนี่ย
นี่ปีกว่าๆเนี่ย
อ๋อ ปีกว่าติดลูกแล้ว อ๋อ ให้ติดลูกเร็วเนาะ สังเกตใบมันจะใหญ่กว่าเนาะ
ใหญ่กว่าใบมันใต้ท้องใบมันจะเป็นขน เอามือลูบดูจะนิ่ม
อ๋อ อ๋อ ใต้ท้องใบเป็นขน
ครับนี่ มีลูกอยู่
อ๋อ นี่ท่านอ๋อ ใช่ใช่ใช่นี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 ่
ใต้ท้องใบเขาจะเป็นขน
อ๋อพอลูกเป็นขน อ๋อ
แต่ถ้าเป็นขาวแตงกวาเขาจะไม่มีเนี่ย
อืม จะเรียบทั้งสองฝั่งเลย
ทั้งสองฝั่ง
อ๋อ ใช่ครับ ทับทิมสยาม รสชาติต่างกันไหมครับ
ทับทิมสยามมันจะถ้าแก่ไม่จริงมันจะติดขม ต้อง ต้องได้จังหวะจริงๆถึงจะอร่อย
เนี่ยดกมากครับแต่ละต้นเนี่ยลุงเขาดูแลดีมากเลย แล้วปุ๋ยที่ใส่ส่วนใหญ่เป็นปุ๋ยสูตรไหนครับ
สูตรมันจะใช้อยู่ส่วนใหญ่ก็ใช้สามสูตรนะสูตรเสมอ
เสมอ
นะแล้วก็ตัวกลางตัวท้ายสูงแล้วก็ตัวตัวท้ายสูง
ตัวท้ายสูงเนาะ
ก็จะมีสามสูตรอะอย่าง
เพื่อเพิ่มรสชาติเนาะ
สิบหก นะครับสิบห้าสิบหกเนี่ยเสมอแล้วก็แปดยี่สี่ยี่สี่แล้วก็สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด
อ
ทีนี้
ืม
มันก็จะมีอีกถ้าอายุเยอะไปเราก็จะไปใช้ไอ้พวกศูนย์ศูนย์หกสิบศูนย์ศูนย์ห้าสิบอะไรพวกนั้นมาช่วยศูนย์ศูนย์สี่สิบอะไรพวกนั้นมาช่วย
อื ม
นู่นนะครับทับทิมสยามนู่นนะ
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นนู่นนะเลาะไปนู่นนะ
นี่อันนี้แตกใบใหม่ก็มี <laughs> นี่กำลังแตกใบ
มีครับมี มันมันที่เราทำทำให้เราเราคุมยากก็คือตรงเนี้ย ใช่ไหมมันจะแตกไม่ไม่ไม่ค่อยเสมอกัน
มันมีทุกช่วง
นะปีกว่าๆทับทิมสยาม
อ๋อฝั่งนู้นที่เป็นสยาม
นะปีกว่า
ลงไว้กี่ต้นครับลุง
แปลงนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบต้นนะแปลงนี้แต่มันของผมมันไปอยู่แปลงโน้นเยอะแปลงโน้นสองร้อย
อ๋ออันนี้เป็นเป็นร่องน้ำ
อันนี้ร่องกักเก็บน้ำเราไว้สำหรับดึงขึ้นมา
อ๋อ เออ ลืมถาม แล้วเรื่องระบบน้ำลุงใช้สปริงเกอร์
ใช่
มีมีขุดเอ่อเจาะบาดาล
บาดาลสำรองไว้
อ๋อ ตรงนู้น
นู่นอยู่นู่นเลย
แล้วก็มีบ่อ บ่อใหญ่มีไหม
ไม่มี
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ทำบ่อใหญ่
นี่นี่นี่ นี่ล้อมรอบเลยครับเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ผมล้อมรอบเลย
ทำเป็นร่องน้ำ
ครับแล้วผมปล่อยปลาไว้
อ๋อ
กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดปลา
อ๋อ คือเราไม่ต้องทำเป็น
ไม่ต้องทำสระ
อืม
เนี่ยผมใช้ร่องน้ำเนี่ยล้อมรอบไว้เลย มันเหมือนเป็นรั้วให้เราได้อีกชั้นนึง
อ๋อ ใช่ใช่ครับ ใช่
เรามีรั้วอยู่โน่นแล้วนะแต่เราก็ยังเหมือนมีรั้วนี่อีกชั้น
อ่า ครับผม
มันได้หมดอะได้เก็บน้ำได้ปล่อยปลา ได้ทำเหมือนรั้วสำรอง
อืม <laughs> โอ้
เนาะใครใครจะมาเอาอะไรเราไปก็มันก็เหมือนกับลำบากอะ
ลำบากหน่อย
ถูกไหมครับ
ลำบากหน่อย ใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่าเดินไปถึงก็โยนข้ามรั้วได้
<laughs>
เนี่ยมันก็คือบ้านเราอะบ้านเรานะ
ก็ถือว่าเป็นการวางระบบ
ใช่
โอ้ที่ดีดีมากนะครับผม
ประมาณเนี้ย
สวยมากแล้ว มีปลาด้วย
ปลาเยอะมากครับปลานี่เยอะมาก
อืม แล้วลุงเขามีเจาะ submerse ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอาหารมาโยนให้
submerse นี่เจาะไว้หน้าเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจาะหน้าสาม
หน้า หน้าสาม
หน้าสาม
ลง submerse หน้าสอง
ลงอันนี้หน้าสอง
นี่เป็นบรรยากาศของสวนลุงมวลนะครับ สวนส้มโอ ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ ปลูกส้มโอแซมด้วยมะม่วง แล้วก็ลุงเขาขุด ขุดเป็นคลองรอบที่เลยสิบไร่เนาะ เพื่อใช้เป็นที่เก็บน้ำ แล้วก็มีการปล่อยปลา มีครบวงจรเลยครับ มีครบเลย เป็นตัวอย่างการเกษตรที่ดีมากเลยครับ นอกจากจะได้เก็บน้ำและเลี้ยงปลาได้ด้วย แล้วก็เอาไว้กัน เหมือนรั้วอีกชั้นหนึ่งนะลุงเนาะ อันนี้ปล่อยเป็นปลาอะไรครับเนี่ย
มีปลาตะเพียนกับปลานิล
อ๋อปลาตะเพียนอืม
ปลายี่สก แล้วก็พวกปลาธรรมชาติเราเนี่ยมีบ้าง
อืม
ปลาหมอปลากระดี อยากจะกินปลาเมื่อไหร่ก็ได้เลย
<chuckles>
ได้ทันที
อ๋อนี่เริ่มแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วอ๋อมีตัวเล็กๆด้วยลูกมัน
ลูกเกิดเยอะมากครับกำลังเต็มเลยครับเนี่ย
นี่ลูกปลาอะไรเนี่ย
ตัวน้อยตัวน้อยลูกปลาลูกปลาสร้อยครับ
อืม
ปลาสร้อยกำลังเกิดเยอะแล้วก็ลูกปลานิล พอมันจะเกิดเมื่อตอนช่วงฝนลงใหม่ๆตอนนี้ฝนหลังฝนมานานแล้วมัน
อืม
เยอะมากครับเยอะมากๆเนี่ยผมผมลงทุนปล่อยครั้งแรกผมผมซื้อมาแค่สองพันบาทเนาะ
อืมสองพัน
ผมขายไป ถ้านับหมื่นมันก็น่าจะสองสามหมื่นแล้วแล้วก็กินมากี่ปีแล้วครับ
<chuckles> ทั้งขายด้วย
เนี่ย แล้วตัว
อ๋อปล่อยปล่อยครั้งเดียวเหรอครับ
ครับปล่อยครั้งเดียว แล้วตัวไม่ต้องพูดเลยครับตัวใหญ่ๆตอนนี้ตัวเป็นโลมีเยอะมาก
อืม
ก็ยังนัดกันไว้ว่าเดี๋ยวจะ วันจันทร์ จะเอาไปทำอะไรกินกันกับพวกผู้ใหญ่บ้านอบตที่ที่อบต
อืม
เดี๋ยวจะเอาขายมาดักตัวใหญ่ๆ
โอ้นี่เข้าท่าครับโอ้โหเป็นเกษตรที่ ผมว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครบเลยเนาะ
มาดูกันเยอะมากครับมาดูกันเนาะมาแต่เขาเอาไปทำตามกันบ้างเปล่าผมก็ไม่รู้เนาะ
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างครับผมตัวอย่าง
เนาะผมไม่ห่วงนะผมผมผมไม่ห่วงเลยครับถ้าผมอยู่เนี่ยมาจากไหนก็มาเหอะมาได้เลยรับทุกคน
เป็นตัวอย่างที่ดีเลย อืม เอาลุงยินดีเนาะให้คำแนะนำเนาะ
ใช่มาจากสุพรรณมาจากชัยโยมาจากป่าโมกมากันเนาะมาจากสิงห์บุรีมากัน
ก็สอบถามเรื่องการปลูกแนวทางได้
ครับ ได้ได้ครับได้เลยให้คำแนะนำได้
อ๋อแล้วก็ลุงมีเอ่อมีพันธุ์เนาะมีพันธุ์
ตรงเนี้ยผมผมไม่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 แนะนำนะอย่าอย่าอย่ามุ่งมาที่ผมคนเดียวเพราะมันจะรับไม่ไหว
อืม อืมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าผมอยากขายกิ่งพันธุ์ไม่ใช่นะไม่ใช่เลยก็คือแต่แต่อยากให้ไปหาสายพันธุ์ที่มันดีให้เรามั่นใจ
<chuckles> แต่ว่าสอบถามได้สอบถามได้ ครับผม
เพราะมันเคยจะโดนหลอกกัน
อื
สายพันธุ์ที่มันถ้ามันเอามาแล้วเนี่ยเรามาปลูกเนี่ยสี่ปีนะสามปีครึ่งกว่ามันจะมีลูกแล้วถ้าเกิดบังเอิญมันเป็นกิ่งพันธุ์ที่มีโรคติดมา
ม ต้องเอา ใช่ใช่ใช่ มันเสียเวลา
เราเสียเวลาสามสี่ปีเนี่ยมันมันช้ำใจนะ
ครับผมต้องหาแหล่งที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้หน่อย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะสอบถามเดี๋ยวขอรบกวนขอเบอร์โทรหนะครับลุง
ได้เลยครับน่าจะศูนย์แปดหนึ่ง
เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์เก้าศูนย์แปดนะครับผม
ครับได้
ใครที่สนใจที่เรื่องเอ่อเรื่องส้มโอการปลูกการดูแลก็โทรมาสอบถามได้ ของลุงลุงประมวลลุงมวลเนาะ
ครับใช่
สวนลุงมวล นี่เต็มต้นเลยครับเนี่ย ถือว่าเป็นพืชอีกเอ่อผลไม้อย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ข้อดีมันเยอะมากเลย ทั้งเรื่องการปลูกการดูแลไม่ยาก แล้วเรื่องของผลผลิตเนี่ยดูสังเกตดูครับมีออกตลอดทั้งปีเลยเนี่ย มีมีใหญ่ใกล้เก็บก็มี เป็นดอกก็มี ครบเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงมวลนะครับเจ้าของสวนส้มโอลุงมวลนะครับที่อำเภอแสวงหา ที่ได้ให้เราเข้ามาเยี่ยมชมสวนแล้วก็ มาขอความรู้ได้คำแนะนำดีๆในการดูแลสวนนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณลุงมากๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ